การลงโทษที่ไม่ได้ผลและยังเป็นการฝากแผลไว้ในใจเด็กๆ ก็คือการด่วนตัดสินโดยที่เขายังไม่ได้รู้สึกว่าเขาผิด รู้ไหมครับว่าเด็กๆหลายคนมาพูดคุยว่ามันเจ็บปวดมากๆ จากการที่เขาถูกตัดสิน ทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำผิด จริงๆแล้วเรายกเรื่องของการผิดถูกเอาไว้ก่อนนะครับ เด็กอาจจะทำผิดหรือไม่ทำผิด จริงๆแล้วเขาได้เรียนรู้และเติบโตไม่ว่าจะทำถูกหรือทำผิดครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือการได้รับฟังและได้อธิบายและได้พูดคุยกับเขา การกระทำแยกจากเจตนา การกระทำคุณพ่อคุณแม่อาจจะเห็นว่าลูกทำผิดจริงๆ แต่บางครั้งเจตนามันอาจจะแตกต่างไป เราลองฝึกทักษะการฟัง และเราจะเข้าใจเจตนาของลูก แน่นอนครับ ถ้าเขาเจตนาดี เราพูดคุยกับเขาแบบหนึ่ง ถ้าเขาอาจจะมีเจตนาไม่ถูกต้องนัก เราลองใช้คอนเซปต์ you win or you learn แล้วถอดบทเรียนกับลูก หลังจากนั้นเราจะได้ลูกที่น่ารักมากขึ้น เพราะเขาจะลดการทำผิดลง ผลร้ายจากการที่พ่อแม่ใช้อารมณ์และด่วนตัดสินลูก โดยที่ลูกยังไม่ได้รู้ว่าตัวเองทำผิดตรงไหนเนี่ย โตขึ้นน่ะเขาจะทำสิ่งที่มันแย่ก็ได้ อาจจะโตขึ้นกลายเป็นอาชญากรก็ได้ กดติดตามผมไว้นะครับ แล้วผมจะนำเอาเทคนิคดีๆ ที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเด็กกว่าหมื่นคน มาแบ่งปันให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับฟังครับ